นี่ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถ้าเราหักไว้อย่างนี้ใช่ไหมยางมันจะออกเราต้องตั้งหัวไว้อย่างนี้นะ
อืม อืม
ให้ยางออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างยางออกให้เกลี้ยงเลย ถึงจะเอาไปบ่มได้ไม่งั้นมันจะเน่านะครับ ถ้าเราไม่หักแล้วก็ปักยางออกให้หมดอย่างเงี้ย เวลาที่เราไปบ่มอ่ะมันจะเน่าแล้วเวลากินเนี่ยมันจะมีกลิ่นยางมะม่วงนะครับเราก็หักงวงออกก่อนแล้วก็ปักไว้ อย่างนี้
หันอย่างนี้ใช่ไหมอย่าหันเข้าหาตัวไม่งั้นมันจะพุ่งเข้าหาตัว
ใช่เวลาหักก็หักอย่างนี้เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ไงเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูอีกลูกนึงก็ได้ นี่นะ นี่ลูกใหญ่เลยลูกนี้ใหญ่มากหักอย่างนี้ปึ๊บ นี่โอ้โหเห็นปะเห็นปะ
เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
เห็นปะ ยางไหลกรูกเลยเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ยผิวหนังจะไหม้เลยนะ
อืมใช่ ใช่
อันตรายมากยางมะม่วงนี่แล้วก็ปักให้เขายางไหลให้หมดเลยแล้วก็ล้างให้เกลี้ยงแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแห้งแล้วก็เอาไปห่อผ้าบ่มไว้เอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วง
อุ้ยเจ็บ
เป็น mango เหนียว <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปบ่มกันเดี๋ยวเราตอนสุกแล้วเราจะทำให้ดูเราจะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งโอเค